พี่ฝนวันนี้เราจะมาปกป้องเมืองกันนะ
ปกป้องเมืองแล้วก็ปราสาทของเรา
ใช่แล้วเราจะต้องปกป้องเมืองจากพวกยักษ์เขียว
โอ้ยักษ์เขียวเดอะฮักเหรอ
ไม่ใช่เดอะฮักแต่ว่าเป็นพวกออกอะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วอยู่ในนั้นนะพี่ฝน
เราจะทำยังไงอ่ะ
เราจะต้องไปสู้กับเขา
แต่ว่าเรามีกันแค่สองคนนะ
ใช่แล้วเรามีสองคนเรามีปุ๊กปิ๊กด้วย
เรามีจอร์จด้วย
นี่อย่าเอาฉันไปรวมด้วยฉันเป็นแค่แมว
งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้เราไม่ได้มีแค่สองคนแล้ว
เรามีสี่คนเหรอ
ใช่เรามีสี่คน
<laughs> เราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ
ต้องดูก่อนว่าออกเนี่ยนะเขาแข็งแกร่งขนาดไหน
นั่นไงพวกออกมากันแล้ว
โอ้มีสองคนแบบนี้อ้าวสามแล้ว
โอ้โหเราสู้เขาได้อยู่นะพี่ฝน
โอ้สู้ได้สู้ได้คราวนี้อย่างนี้สู้ได้
พี่ฝนหลบก่อนหลบก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนหลบก่อน
นี่นี่พี่เอกจัดการให้
เดี๋ยวพี่ฝนยืนหลบมุมห้องนะ
ได้แล้วตอนนี้เรามีตังกันคนละหนึ่งร้อยแล้วนะ
ดูท่าทางไม่ใช่มีแค่สองสามคนแล้วเดี๋ยวพี่ฝนถอยหลังก่อนนะ
อ้าวพี่ฝนอย่าเพิ่งหลบไปสิมาช่วยกันก่อน
เดี๋ยวถอยหลังก่อน
โอ้โหวิ่งอ้อมห้องเลย
ทำไงอ่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นที่สามแล้วพี่ฝน
เข้ามาเป็นกองทัพเลย
ไม่ต้องกลัวพวกเราสู้ได้อยู่แล้วเพื่อประชาชนของพวกเรา
เข้ามาเป็นกองทัพแบบนี้สู้ไม่ไหวพวกเราพี่ฝนวิ่งหลบไปหลังห้องก่อน
อย่าเพิ่งวิ่งหลบไปหลังห้องมาช่วยพี่เอกก่อน
ดูท่าทางอ๋อคนนี้เขาจะเป็นหัวหน้า
เฮ้ย เขาคงเป็นหัวหน้าออกแน่นอนพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนวิ่งหลบไปหลังห้องก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาลุมพี่เอก
รู้หรือเปล่าทำไมพี่ฝนถึงวิ่งหลบไปหลังห้อง
หลบไปทำอะไรหลังห้อง
เพราะว่าข้างหลังห้องเนี่ยนะเขาก็จะเดินตามมา
อ้าวแล้วเขาเดินตามมาแค่คนเดียวเอง
เดินหลบไปเดี๋ยวเขาเดินตามมาเอง
<laughs> มาช่วยพี่เอกก่อน
เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวสู้ไม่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 สะดวก
โอ้โอ้โหเต็มเลยพี่ฝนระวังไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนหลบฉากออกมาให้พี่พี่เอกจัดการ
นี่พี่เอกเข้ามาช่วยจัดการแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้มะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไม่ได้เป็นพระเอก
มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลยตอนนี้มาถึงด่านที่หกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนหลบก่อนนี่นี่แบบนี้เลยเดินหลบไปนี่เห็นไหมพี่เอกสู้คนเดียวพี่ฝนพาไปหมดเลย
หืม ไปหมดที่ไหนกันเนี่ย
นี่เหรอพี่ฝนจัดการแล้ว
ด่านต่อไปมากันอีกแล้วพี่ฝน
อ๋อนี่เราอยู่บนหอคอยนี่นะ
ใช่แล้วเรากำลังขึ้นมาอยู่ที่ชั้นเจ็ดตอนนี้
อ๋อพี่ฝนรู้รู้เรื่องนี้รู้
รู้อะไร
มีหอคอยแบบนี้รู้
หอคอยร้อยชั้นน่ะเหรอ
หอคอยลาพันเซล
หอคอยหอคอยลาพันเซลมีแบบนี้ที่ไหน
มี
เฮ้ยแย่แล้วพี่เอกโดนลุม
จัดการได้ไหมอ่ะ
แล้ววิ่งไปไหนมาเนี่ย
เอาไปสู้ข้างไอ้นี่มาเขาเรียกว่าหลังห้อง
อ๋อพี่ฝนมากันเต็มเลยหลบมาก่อน
หลบแล้ว
หลบมาหลบมาเดี๋ยวพี่เอกจัดการให้โอ้โห
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องหลบนี่พี่ฝนถนัด
แล้วหลบไปไหนเนี่ย
หลบไปข้างหลังห้อง
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ให้แสดงฝีมือเอง
<laughs> แย่แล้วพี่ฝนอ้าว
เป็นไงบ้าง
level up เฉย
อ่ะเห็นไหมบอกแล้วพี่ฝน พี่ฝนช่วยได้
รอดแบบงงๆเลยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตัวที่ตามพี่ฝนไปนั่นทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เราจะไปเผชิญหน้าเขาเฉยๆไม่ได้เราต้องรู้หลบด้วย
พี่ฝนหลบหลบเปียกมาช่วยแล้วนี่
หลบแล้ว
นี่เปียกตามมาช่วยแล้ว
หลบแล้ว
หลบอย่างเดียวจริงๆช่วยด้วย
อ่ะ หลบแล้ว
<laughs> ช่วยพี่เอกด้วยโอ้โห
เข้ามาเยอะขนาดขนาดนี้
โอ้เยอะเกินไปแล้ว
อ่ะขนาดนี้เข้าไปสู้ก็ไม่ได้แล้ว
อยู่ตรงไหนเนี่ย
หลบอยู่
หลบอยู่มาช่วยพี่เอกก่อน หลบหลบอ้าว
อ่ะเห็นไหมบอกแล้ว
ชนะเฉยเลยอะ
ที่ชั้นสิบแล้ว
เราขึ้นมาถึงสิบชั้นแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เราเก่งมาก
เราเราเราเก่งมากแต่ว่าตอนนี้พลังของพี่เอกจะหมดแล้วพี่ฝนพลังเออ
หมดแล้วไม่หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรองั้นรอไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนตามมา
ฮะเดี๋ยวพี่ฝนจะตามมาเหรอ
ใช่
โอ้โหนั่นเขาบอกว่าให้พี่เอกไปตรงนู้นนะมีไข่มังกรอยู่
มีเพื่อนสัตว์เลี้ยงของเรามาใหม่เหรอ
เราสามารถหมุนแล้วก็เลือกเพื่อนสัตว์เลี้ยงของเรามาได้งั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
คืออะไรนะพวกเรา
อ๋อทุกหนึ่งวิพี่เอกจะเพิ่มพลังขึ้นบวกหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
หมายความว่าต่อให้พี่เอกโดนเขาตีตุบตับตุบตับพี่เอกก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นบวกหนึ่ง
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนี่มีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่
นี่มันสลามไม่ใช่หรอ
นี่ออกมาจะเป็น
สลาม
สลาม
ฮะ พี่เอกได้สลามสีฟ้ามา
สีฟ้าเหรอเดี๋ยวพี่ฝนมั่ง
สลามสีฟ้าคือตัวที่อยู่ตัวแรกเลยอ่ะ
อ๋อน่ารักจัง
น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อน่ารักน่ารัก
พี่ฝนได้สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ได้แล้ว
โหได้ดีกว่าอีกแล้วได้สีม่วงมาเหรอ
สีชมพู
สีชมพูนะดูหน้ายิ้มมาเลย
อ่านั่นเหมือนกันเลย
ฟันหลออีกต่างหาก
<laughs> เหมือนกันเลย
ไม่ได้ละเดี๋ยวไปเก็บไปเก็บเงินใหม่ดีกว่าพี่เอกไม่ยอมพี่เอกก็ต้องหมุนหาเพื่อนสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้ให้ได้
เราจะไปช่วยเจ้าหญิง
ตอนนี้ชั้นสิบหกแล้วพี่ฝน
เราจะไปช่วยเจ้าหญิงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพวกเราไปช่วยเอง
เจ้าหญิงอยู่ชั้นไหนเนี่ย
อ่ะชั้นที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้
อยู่ชั้นที่ร้อยหรือเปล่าเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะไปถึงไหมชั้นที่หนึ่งร้อยเนี่ย
ต้องลองดู
โอ้โหตอนนี้ชั้นสิบเจ็ดแล้วพี่ฝน
นี่ดูมันว่าออกออกเขาจะมีอุปกรณ์เสริม
เขามีหน้ากากอ่ะ
เขามีเกราะ
เขามีหน้ากากแล้วก็มีชุดเกราะเบื้องต้นด้วยดูดิ
ใช่เขามีเกราะเขาเริ่มแข็งแกร่ง
เขาเขาเก่งกว่าพวกเราหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ฝนไปหลบหลังห้องก่อน
ดีนะเรามีสองคนพี่ฝนหลบก่อน
อ่ะเห็นมาบอกแล้วพี่เอกก็ต้องให้พี่ฝนไปหลบข้างหลังห้องอยู่ดี
ก็ตอนนี้พลังของพี่ฝนเหลือนิดเดียว
ถูกต้องนี่พลังเพิ่มแล้ว
นี่นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เดี๋ยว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 
นี่เนี่ยนี่นี่เออ
โอ้ อยากจะบอกว่าคุณสลามของพี่ฝนก็เพิ่มพลังได้นะ
ตอนนี้พี่เอกจะมานี่เลยเนี่ยมังกร
อืมได้แล้วมา
จะได้มังกรแบบไหนกันนะ
อ่านั่นเขี้ยวกุด
นี่เขี้ยวกุดปะเนี่ยตัวสีดำเนี่ย
เขี้ยวกุด
โอ้โห <laughs> เอ้าทำไมได้สีแดงมาล่ะของพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนมังกรไฟ
ทำไมของพี่ฝนได้ของดีมาตลอดเลย
อ่ะพี่ฝนเป็นคนดี
นี่หมุนให้หมดเลย
พี่เอกก็เป็นคนดี
เข้าใจอยู่อ๋อได้แล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้ว
พี่เอกได้มังกรฟ้ามาหนึ่งโต
มังกรฟ้าเราดีใจดีใจด้วย
โอ้โหได้พลังต้องเจ็ดสิบนะพี่ฝน
อ่ะดีมาก
แบบนี้พี่เอกก็สู้กับพวกนั้นได้แล้วสินะ
ดูดีมากเลย
นี่ไงมังกรดำและมังกรฟ้า
เขี้ยวกุดมา
เอาพี่ฝนได้เป็นมังกรแดงกับมังกรดำเหรอ
ใช่แล้ว
อยากได้อันนี้จังเลยอ่ะ
ไม่ไม่พอตังค์ไม่พอแล้ว
หมื่นหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
อาตังค์ไม่พอ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เขี้ยวกุด
ไม่ใช่เขี้ยวกุดนี่เขี้ยวงอกออกมาขนาดนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะ
ฝั่งนู่นนู่น
ไหนเขี้ยวกุด
นู่น
เขี้ยวกุดจริงด้วยโอ้โห
เห็นยัง
โอ้โหสี่ร้อยเลยเหรอ
เห็นมาบอกแล้วมีเขี้ยวกุดด้วย
อืมสามเก้าเก้า
เขามีสายฟ้านี่มีแบบเริ่มต้นด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรพี่ฝน
อันนี้ขุมทรัพย์มหาสมบัติ
พี่เอกได้เพชรมาสามร้อย
ถามทำไมเนี่ย
เรามาทำอะไรได้เนี่ย
<laughs> ตามทำไมทำไมไม่ดู
เราสามารถซื้อนี่อาวุธอันใหม่ได้เนี่ย
ฮะ
โอ้โห ซื้อเลย
อันนี้คือ
อันนี้คือดาบราคา สองร้อย แต่มีพลังโจมตี หนึ่งร้อย
โอ้
โอ้โห ไป ไม่แพ้แล้วแหละ คราวนี้
นึกถึงหนังหนังเรื่องไหนนะเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แล้วลืม
เรื่อง เรื่องอะไร อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาแล้วก็ลืมเอง โอ้โห นี่นี่ ห้าหมื่น
นี่สีชมพูมังกรสีชมพู
ไปลุยกันต่อดีกว่า นี่มีของให้เก็บด้วยพี่ฝน
อันนี้คือแผนที่
ไม่ใช่แผนที่เขาบอกว่านี่คือ quest ประจำวันพี่เอกผ่านแล้วเมื่อกี้
ผ่านแล้วเหรอ
แล้วก็ได้เพชรมาเพิ่ม อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าเราถ้าเราเล่นจนผ่าน
ทำไม
quest ประจำวันเราจะได้เพชรมาซื้อของไง
พี่ฝนกำลังจะบอกว่าทำไมดาบเขาหนักเหลือเกินเนี่ยแบกไปไม่ไหวแล้ว
แบกไม่ไหวพี่ฝนหลบก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ไหวแล้วพวกเรา
ตอนนี้เราอยู่ชั้น สี่สิบหก แล้วก็ดูดิเพื่อนๆ
เขามีเกาะ
เขามีโล่ด้วย
เขามีเกาะ
โอ้ นี่เขาเป็นออร์คที่เป็นอัศวินดำอ่ะ ดูดิ
โอ้เขาเก่ง
อืม เขาถือเนี่ยอะไรนะ เขาถือค้อนนะพี่ฝน
ไม่ใช่เขามีอันนี้เขาเขาไม่ใช่เรียกว่าค้อน
เอามันเหมือนคา
ลูกตุ้มลูกตุ้ม
เหมือนคาถาที่มีหนามๆนะ
คาถาวิเศษแปลงร่าง
ไม่ได้แปลงร่างแล้วมั้งแบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนจะวิ่งเข้าไปไหนอ่ะ
เอาก็ต้องวิ่งเข้าไปสู้นะพี่ฝนระวังนะ
อ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องเรื่องที่จะต้องเนี่ยนะต่อสู้ไว้ใจได้
พี่ฝนตอนนี้พี่เอกสามารถที่จะเคลมอะไรบางอย่างได้นะ
อ๋ออันนี้ถึงเทศกาลวันไข่อีสเตอร์แล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกตอนนี้พี่เอกได้มังกรระดับ mythical มาหนึ่งโต
เขาให้เรามาเหรอ
นี่ไง โอ้โห พลังร้อยสิบ อืม สุดยอดเลยอะ
อยากจะบอกว่าพี่ฝนมีอะไรบางอย่าง
ไหนอะ
นู่นพี่ฝนมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหางหนามมา
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรเนี่ย
นั่นไงพี่เค
ทำไมพี่ฝนได้ตัวนี้มาล่ะอืม
พี่ฝนพี่ฝนเก่ง
อืม ยังไงกันเนี่ย
เก่งมากเลย
โอ้โห แล้วพลังต้อง สามพัน กว่า
อยู่ดีๆก็ได้มาไงไม่รู้ว่าเรา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเคลมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ารอบนี้พี่เอกสู้ไปต้อง หนึ่งพัน โตแล้ว
อยู่ดีๆก็ได้พี่เขามาดีใจจังเลย
เอาละ ต้องได้มั่งหางหนามพี่เค เอ๊ะ ได้ตัวเดิมอ่ะพี่ฝน
พี่ฝนได้พี่จระเข้มา
ฮะ
พี่จระเข้แล้วก็พี่คนเนี้ยพี่คนที่มีเขายาวๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมพี่ฝนถึงได้ซ้ำกันสองตัวล่ะ
ไม่รู้
เออ เออ ส-ส่งมาให้พี่เอกใช้สักตัวหนึ่งได้ไหม
เขาสามารถแลกกันได้เปล่า
นี่ไงเทรดได้นี่ กดเทรดเทรดอ่ะ
แลกกันได้เหรอ
เทรดแล้ว เทรดส่งมาเร็ว
ได้ด้วยเหรอ
นี่ไงเทรดมา
อ่ะเอาเอาไปเลย
ขอตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ของพี่เอกไปแทน โอ้โห ดูพลังต้อง สามพันแปด
อ่ะยกให้
งั้นแลกกันนะ
อ่ะได้
นี่แลกกัน เรียบร้อย อ่ะ กด confirm มา
กดยังไงอ่ะ
กด confirm น่ะ รอสามวิ สอง หนึ่ง ได้มาแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ในที่สุดพี่เอกก็ได้ โอ้โห ดูพลัง
พลังเขาเยอะดีนะ
โอ้ เยอะดี อย่างนี้พี่ฝนก็จัดการที่เหลือได้สบายอะดิเนี่ย
ใช่
โอ้โห ดูดิอย่างเท่ทุกคน
แล้วทำไมพี่ฝนถึงได้มาสองรอบล่ะ
ทำไมพี่ฝนดวงดีขนาดนี้เนี่ย
งั้นพวกเราไปช่วย ไปช่วยเจ้าหญิงกันดีกว่า
ก่อนจะไปช่วยเจ้าหญิงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตังค์ไม่หมด ตังค์ไม่หมด เราต้องใช้ก่อน อืม พี่เอกคิดว่าพี่เอกจะหมุนตู้นี้นะ หนึ่งหมื่นเนี่ย เอานะ
ได้ไหมอ่ะ
อยากรู้จังเลยว่าจะได้อะไร
โอ้ปีกสวยจังเลยนี่คือคุณมังกรอยู่ไหนอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดออกมาใช้นี่ พลังสองร้อยก็ได้เยอะอยู่นะ
โอ้พลังเขาสวยมากเลยไม่ใช่พลังดิเขาเรียกว่าปีกเขาสวยมาก
ดูปีกแล้วก็มีเขาด้วยพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลย
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพี่เอกจะใช้ตัวนี้สำหรับพาร์ทข้ามด่านไปด่านที่หกสิบเอ็ด
อ่ะใช้ได้เหรอ
ใช้ได้พอเราผ่านด่านที่หกสิบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ไปแล้วเราจะมี skill นี้ มา
skill อะไรอ่ะ
skill ข้ามด่าน
skill ข้ามด่านอ๋ออันนี้คืออัศวินแล้ว
ตอนนี้ออกกลายเป็นอัศวินไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่กลายเป็นอัศวินไปแล้ว
แถมตาแดงมากเลยนะเนี่ย
เขาอันนี้ไงเขาแสบตา
เข้าแสบตางี้อย่าดูทีวีเยอะเกินไม่ได้
ใช่ดูมากเกินไปปวดหัวด้วย
ฮะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เราสู้ได้แล้ว
อ้าว อยู่ดีๆก็เราสู้ได้แล้ว
สุดยอดเลยนี่เรามาถึงถึงอะไรเนี่ยชั้นแปดสิบสอง แปดสิบสามแล้ว
พี่เอกคิดว่าเดี๋ยวพอไปถึงชั้นที่หนึ่งร้อยเราต้องเจอเจ้าหญิงแน่นอน
ใช่เจ้าหญิงลาพันเซล
เจ้าหญิงลาพันเซลจะมาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
มีแน่นอนรับรองได้เลยเรามาช่วยเจ้าหญิง
เดี๋ยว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 ขอขอเคลมอันนี้ก่อน ได้ด่านที่แปดสิบไปแล้วเมื่อกี้
ผ่านไหม
ผ่านแล้วผ่านอยู่แล้วพี่ฝนจัดการได้แล้ว
เอาแล้วทำไมพาพี่ฝนมาได้ด้วยเหรอ
ก็พามาได้ใครใส่ไปคนนึงก็มาได้แล้วด่านที่เก้าสิบเก้าแล้วพี่ฝน
อ๋ออันนี้คืออัศวิน
โอ้โหนั่นเขาเป็นแบบเป็นหลอดแล้วนะดูดิ
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
อ๋อเขามีแบบผมแปลกๆด้วยอ่ะดูดิ
คราวนี้พี่ฝนจะสู้เอง
เดี๋ยวก่อนเราสู้ได้สบายเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าพี่ฝนพลังเยอะ
เออตั้งแต่ได้คุณมังกรของพี่ฝนมาพี่เอกก็เข้ามาสู้ได้สบายๆเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่นี่นี่มาแล้ว
เรียบร้อย
พี่ฝนนี่ด่านที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งร้อยหนึ่งยังไม่เจอเจ้าหญิงเลย
แล้วเจ้าหญิงมาอยู่ด่านไหนกันเนี่ย เดี๋ยว
อยู่ข้างด่านถัดไปหรือเปล่า
เดี๋ยวขอเคมด่านที่หนึ่งร้อยก่อน นี่คราวหน้าเราก็จะโผล่มาด่านที่หนึ่งร้อยเลยไง
อ๋อเราจะอยู่ที่นี่ไม่ลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องมาเริ่มตั้งแต่ด่านที่หนึ่งไม่งั้นเมื่อยแน่นอนเลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือ
อ๋อใช่ใช่ใช่ คือว่า
นี่ก็ด่านที่หนึ่งร้อยสามแล้ว เจ้าหญิงอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าหญิงเหรอ
อือฮะ
อืมอยากจะบอกความจริงอยู่เหมือนกันนะ
ว่า
ความจริงแล้ว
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 ฉันคือ
ฉันคือ
เจ้าหญิง
เฮ้ย ออกมาหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงต่อดีกว่า
ได้อะไรมา
<laughs> โอ้ได้มังกร legendary มาอีกหนึ่งโต
เนี่ยสรุปว่าเนี่ยตกลงนี่เข้ามาช่วยเนี่ยคือเจ้าหญิงไปช่วยด้วยกันน่ะ
อ๋อเจ้าหญิงไปช่วยด้วยกันงั้นเหรอ
ใช่
ใช่จริงๆเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยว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 
อ่ะเป็นไงอ่ะ
พี่เอกคิดว่าพี่เอกจะลองซื้ออันนี้มาใช้ดูอะ
ซื้ออะไร
นี่เลย
อันนี้เขาอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหอก
ไม่รู้จัก
หอกนี่ไงที่มีปลายแหลมๆแล้วก็เป็นด้ามเป็นไม้อ่ะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วอย่างเท่เลยอะพี่ฝน
อ๋อใช่แล้วในที่สุดพวกเราก็สามารถช่วยเจ้าหญิงลงมาได้
อืม เจ้าหญิงไหนอ่ะ
เจ้าหญิงฝน
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย